พ่อพี่เขาหายสาบสูญไปตอนที่เรียนอยู่ป.1 อ่ะ แล้วแม่ก็พี่จะโทรกลับมาหาแม่แล้วแม่ก็ย้อนกลับไปว่ามึงจะตามหามันทำไม
พี่ชื่ออะไรแนะนำตัวก่อน
คุยได้ เอกอักษรอ่องคุยจ้ะ
อะไรนะจ๊ะขออีกทีหนึ่ง
เอกอักษรอ่องคุย
เอกอักษร
จ้ะ
อ่องคุยชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
พี่นุช
พี่นุชนะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
50จ้า
50 ปีแล้วอยู่จังหวัดอะไรนี่ทำอาชีพอะไร
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค้าขาย
อ่ะ ค้าขายเนาะโอเคพี่นุชอยากจะตามหาพ่อเหรอ
จ้า ใช่
เกิดอะไรขึ้นเล่าให้เมย์ฟังได้ไหมว่าทำไมพี่นุช
พี่คือ พ่อพี่เขาหายสาบสูญไปตอนที่เรียนอยู่ป.1 อ่ะ
หายสาบสูญพี่นุชใช้คำว่าหายสาบสูญเหรอ
ใช่หายสาบสูญไปเลยไม่มาอีกเลย จนตอนนี้พี่อายุ50แล้วพี่ ก็ติดต่อตามอะไรไม่เจอเลยเงียบไปเลยพี่ก็เลยอยากจะออกรายการว่าเจอแบบจะให้ข้อมูลไปตามดูว่าเจอไหมหรืออะไรแบบนี้
แล้วตอนเด็กๆเราอยู่กันครบครอบครัวพ่อแม่ลูกไหม
อยู่กันครบ
อยู่ครบพ่อแม่ไม่ได้แยกทางกันถูกไหมครับ
ใช่ ไม่ได้แยกทางกันแต่ทีเนี้ย
อ๋อแล้วคุณพ่อเขาทำงานอะไรทำไมถึงหายออกจากบ้านไปอ่ะ
ไม่ คือพ่อเป็นคนที่ขับรถอยู่วัดให้เจ้าอาวาสวัด สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
แล้วทีนี้เสร็จแล้วตอนที่น้องชายที่เพิ่งจะเกิดแรกเกิดอ่ะ พ่ออ่ะเขากินเหล้าเมา
อือฮึ
แล้วเขาก็เตะแม่ตอนที่แม่ให้นมน้องชายคนเล็กที่จำความได้นะ
ครับ
เสร็จแล้วทะเลาะกันแล้วเขาก็หายไปหายไปก็ไปไปมามา ก็นอนตามวัดบ้างอะไรบ้างก็ไม่เข้าบ้านแล้วมา
อืม
แล้วก็ตอนที่มาเรียนอยู่ป.1 เนี่ยเขามาหาพี่ครั้งหนึ่งเขาบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงตรุษจีน แล้วเขาบอกว่าให้เอาผลไม้เนี่ยไปไว้ให้แม่ไปไหว้นะ เขามาส่งผลไม้แอปเปิลให้พี่ประมาณ20ลูกให้ที่โรงเรียนอ่ะที่โรงเรียนวัดหนองบันแดงอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วเขาก็หายไปจนป่านนี้ไม่มาอีกเลย
หรอ
ติดต่อไม่ได้จนป่านนี้เลย
ไม่มีใครพบเห็นเขาเลยเหรอ
ไม่มีพี่ก็รู้เลยว่าบ้านย่ารู้แต่ว่าเขาเป็นคนลพบุรี
อืม หรอ
เพราะว่า ครั้งหนึ่งที่เคยออกรายการวันนี้ที่รอคอย
อืมอือฮึ
แต่ทีเนี้ยเมื่อปี59 13 เมษายน29 เมษายนปี59อ่ะ
อือฮึ
ที่ออกรายการวันนี้ที่รอคอยแต่ทีเนี้ยเสร็จแล้วคือพี่มาถามแม่ว่า พ่อเขาอยู่อำเภออะไรแม่ก็ไม่บอกพี่ไม่มีข้อมูลเลย
อืม
พี่ก็ดันพี่ก็รู้พี่ก็แค่ว่าลพบุรี พี่ก็ให้ข้อมูลว่าพ่อเป็นคนลพบุรีอำเภอท่าวุ้งแค่นั้น
อือฮึ
แต่พอ พี่ถามแม่แม่พี่ก็พูดว่ามึงจะไปตามหามันทำไมอะบอกพี่เลยบอกว่า เอาแม่เขาเป็นพ่อหนูเป็นลูกเนาะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วพี่ก็บอกรายการพี่ ออกรายการกลับมาแล้วพี่ไม่เจอ พี่ก็ได้เลยเป็นนาฬิกาที่ว่า วันนี้ที่เราคอยมาดูแทน
อืมไม่เจอแล้วเขา
ทีนี้ไม่เจอเขา
บอกไหมว่าไม่เจอเพราะอะไร
คือพอพี่กลับ มาจากออกรายการแล้วเขามารับพี่ถึงบ้านเลยรายการช่อง 9มารับพี่ไปที่รายการเลยพี่ไปคนเดียวไม่มีญาติพี่น้องไปใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วพี่กลับมาพี่ก็มาที่วัด
อืม
พี่ก็ไปถามพระองค์หนึ่งเขาบอกว่าพ่อมึงอยู่เมืองอยู่อำเภอ ชัยบาดาล
อืม
วังม่วง มันเขตติดต่อกันเขาพูดแค่นี้
อืม
แต่ตอนที่พี่ออกรายการวันนี้ที่รอคอยที่มีข้อมูลตรงนี้พี่ก็ไปบอกว่า
อืม
รู้แต่ว่าพ่ออยู่อำเภอลพบุรีจังหวัดเป็นคนลพบุรี
อืม
อยู่ท่าวุ้งพี่พูดแค่นี้
ครับ
แต่พอพี่ออกรายการกลับมาพี่ก็ไปหาพระอาจารย์คนเนี้ย
ครับ
พ่อมึงอยู่อำเภอวังม่วงกับชัยบาดาลเพราะเป็นเขตติดต่อกัน
อืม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 
แต่ทีเนี้ยพ่อพี่อ่ะตอนที่อยู่ลพบุรีอ่ะ พ่อใช้ชื่อนายฉลอง แต่แล้วเสร็จแล้วพอพ่อมาอยู่กับแม่ พ่อมาอยู่กับแม่ที่บ้านบึงเนี่ยมันมีกำนันคนหนึ่งอ่ะเขาเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้ก็ยังไม่เสียชีวิตอ่ะเขาเปลี่ยนนามสกุลพ่อเป็นอ่องคุย
อืม
พอเราไปหานายฉลองอ่องคุยอ่ะ มันก็ไม่เด้งที่ข้อมูลอะไรเลย
อืมอืม
แต่ พระองค์เนี้ยบอกว่าพ่อมึงอ่ะมาจากพ่อมึงเดิมเลยพ่อมึงคือ นายฉลอง ไม่ใช่อ่องคุยอ่องคุยแต่เขามาเปลี่ยนอยู่ที่บ้านบึงนี่
อื
มันก็เลยไม่มีข้อมูลทางราชทะเบียนราษฎร์ขึ้นมาไง
ม อืมอืมอืม
พี่ก็เลยตามไม่เจอ พี่ก็เลยตามไม่เจอ พี่ทำไมพี่ก็ตามไม่เจอ
แล้ว งั้นถามแบบนี้ว่าตอนนี้เรามุ่งมั่นแต่จะตามหาพ่อเนาะเข้าใจความรู้สึกพี่นุชนะแต่ว่าแล้วความรู้สึก
ใช่พี่ดูรายการอีจันทุกรอบเลยพี่ก็อยากจะตาม
แล้ว ฟังก่อนนะฟังเมย์ก่อนแล้วความรู้สึกของพี่นุชล่ะในช่วงเวลาตั้งแต่หลังจากที่เราได้เห็นพ่อครั้งสุดท้ายอะพี่นุชก็ใช้ชีวิตเติบโตมาเนี่ยเราได้พยายามถามจากใครไหมหรือพยายามตามหาอะไรอีกไหมอะ
ถามแต่เขาไม่พูดถามแต่เขาไม่พูดไม่มีใครรู้ประวัติไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรได้เลย
หรอ
เขาก็พูดแต่ว่าพ่อมึงลักขโมยของวัดแล้วก็หนีมึงไปเราก็เลยบอกว่าตอนนั้นน่ะหนูยังไม่เกิดหนูยังเด็กอยู่ไม่ต้องมาพูดถึง
อืมอืมอืม
พี่ก็บอกว่าตอนนั้นพี่ยังเล็กอยู่ยังจำความอะไรไม่ได้หรอกจะพ่อลักของวัดหรืออะไรพี่ไม่รู้หรอก
อืม
ตอนนี้โตแล้วพี่จะมาพูดใส่หูเพราะพี่ไม่รู้จริง
อืมอืม
โอ้พี่ก็ไม่รู้จริงว่ามันเป็นว่าแม่ว่าพ่อทำอะไรแบบไหนยังไง
แล้วเสียใจไหมเวลาได้ยินแบบเนี้ย
แต่พี่อยากเจอ เสียใจดิ เสียใจแล้วบอกว่า
แล้วโกรธไหมตอนเด็กๆเราโกรธไหมว่าทำไมพ่อทำแบบนี้อะไรเงี้ย
ไม่โกรธแต่ว่าถามว่าน้อยใจคนที่มาพูดให้เราฟังว่าพ่อมันลักขโมยของวัดเนี่ย
อืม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 
น้อยใจตรงนี้ว่าพ่อมึงลักขโมยของวัดไปลักขโมยของเขาทำไม
อืมอืมอืม
พี่น้อยใจแบบนี้แล้วพี่ก็บอกว่าพี่ก็เลยพูดว่าพี่ยังไม่โตพี่ยังเด็กอยู่อย่ามาพูดใส่หูหนูเลยพี่จะพูดแบบนี้
แล้ว อืม พี่นุชแล้วพี่นุชไม่น้อยใจเหรอว่าเอ้าพ่อแล้วทำไมพ่อไม่กลับมาหาหนูเลยไม่ติดต่ออะไรมาเลยอย่างเงี้ย
ก็ตามหาเขาไม่เจอพี่ก็เลยอยู่พี่ก็เลยมันดูในเพจอีจันเนี่ยพี่ก็เลยลองโทรดู
อืม
ลองส่งเบอร์โทรเข้าไป ก็พี่เพิ่งจะได้คุยกับเพจอีจันนี่แหละ
อืมอืม
อยากเจอนะจะถึงว่าเขาจะไม่มีชีวิตอยู่เลย พี่ก็อยากเจอคือว่าตอนเนี้ยพี่มีข้อมูลว่า พ่ออยู่อำเภอชัยบาดาลอำเภอวังมุกชัยบาดาลกับวังม่วงมันเป็นเขตติดต่อกัน พี่ได้ข้อมูลมาแบบนี้ว่าและอย่างหนึ่งพ่อไม่ได้ชื่อนายฉลองอ่องคุยพ่อใช้นามสกุลเป็น
อืม อืม
ทีเนี้ยตอนนั้นน่ะเขาก็ค้นให้ทั้งหมดอ่ะ18 อำเภอ
18อำเภอในลพบุรี
โอ้ใช่แต่ไม่มีทีนี้เขาไม่ได้เป็นคนที่ชัยบาดาลกับวังม่วงเพราะว่าพี่ไม่มีข้อมูล พี่ไปออกรายการกลับมาแล้วพี่ถึงมาได้ข้อมูลตรงนี้ไง
แต่จริงๆอ่ะเมย์แค่จะแจ้งอย่างนี้ว่าข้อมูลอ่ะมันลิงก์กันทั่วประเทศเลยพี่อยู่ที่ไหนก็เช็คได้
อืม อืม
โอเค โอเคเท่ากับว่า ผ่านไป50 ปีเกือบกี่สิบปีแล้วเนี่ยที่พี่นุชไม่ได้เจอกับพ่อ
เนี่ย ตอนนี้พี่50น้องชายพี่43แล้วอะ ตอนนั้นน้องชายพี่เพิ่งเกิดแบบเบาะได้เดือนเดียวอะ
โอ้ตอนนั้นก็เท่ากับ43 ปีที่พี่ไม่ได้เจอพ่อ
ใช่ใช่ไม่ได้เจอแต่ว่าพ่อชื่อนายฉลอง เป็นคนอำเภอ
ลักษณะของพ่อเนี่ยเขาจะเป็นคน
รูปร่างสูง
ยังไง
รูปร่างสูงผิวดำ
อือหือ
สูงผิวดำ
ครับมีอะไรอีก
แล้ว พี่รู้แค่นี้แม่เขามีข้อมูลแต่แม่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ข้อมูลแม่ไม่พูดอะไรเลยแล้วพี่ก็ยังไม่เคยเลยไม่เคยไปลพบุรีเลย
เหรอ
แม่มีข้อมูลของพ่อแต่ว่าแม่ตอนที่พี่บอกรายการพี่ก็โทรกลับมาหาแม่ทางรายการเขาถามว่า
อืม
เขาถามแล้วแม่ก็พี่ก็โทรกลับมาหาแม่แล้วแม่ก็ย้อนกลับไปว่ามึงจะตามหามันทำไมเราพูดแค่นี้
อืมอ่ะแล้วเราไม่เคยบอกแม่เลยเหรอก่อนจะไปออกรายการว่าเราอยากตามหาพ่อ
เอาเคยบอกแต่แม่บอกมึงจะไปตามหามันทำไม
อืมอืมแล้วเราไม่กลัวแม่โกรธเหรอ
ไม่กลัวหรอกแต่เราอยากรู้ไงเพราะพ่อเนาะ
อืม
เขาจะเป็นจะตายไงเขาก็พ่อเราเนาะ
เรา อืมอืมอืม
พี่เลยว่า เดี๋ยวเหลือเพจอีจันนี่แหละ อยากจะลองติดตามอยากลองคุยเพราะพี่ติดตามทุกเพจเลยนะ
อืม
พี่ติดตามทุกวันทุกรายการเลยนะที่ออกในโทรศัพท์ในอะไรเพราะพี่ไม่มีโทรทัศน์ไงพี่ก็ดูในโทรศัพท์ไง
ครับ
พี่เห็นว่าช่วยตามเจอทุกเคสทุกเลยพี่ลองดูสักครั้งหนึ่งนะ
ไม่เจอก็มีพี่นุช
ตอนเนี้ยพ่อพี่ประมาณ70 กว่า
อืม
เพราะว่าพ่อกับแม่อายุจะไล่ๆกันถ้าเกิดพ่อมีชีวิตอยู่พ่อจะอายุประมาณ70 กว่า
ครับ แล้วถ้าสมมุติได้เจอพ่ออีกครั้งหนึ่งในรอบ40กว่าปีพี่นุชจะพูดอะไรกับเขาอะครับ
พี่ก็บอกพี่จะถามว่าอยู่ไหนมา ไปอยู่ด้วยกันไหม
อืม
ถึงว่า เขาจะแบบจะเป็นขอทานเลยพี่ก็จะดูนะ
อืม อืม
นี่มีใครตามบอกพี่พ่อก็เป็นลูก4 คนนะ แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว1 คนแล้วก็เหลือพี่แล้วก็เหลือพี่ชายอยู่โคราชแล้วก็เหลือน้องชายแล้วก็เหลือพี่นี่แหละเป็นผู้หญิงคนเดียว
อืม
ก็วันนั้นรายการอะไรรายการวันนี้ที่รอคอยเขาก็พูดว่า ใครได้ข้อมูลของคุณฉลองเปรมจิต ติดต่อไปที่รายการเขาด้วยทีนี้เสร็จแล้วพี่ทำเบอร์โทรของเพจเขาหายไปแล้ว
อือหือ
พี่ก็จะว่า จะโทรแจ้งกลับไป พอดีหนูได้ข้อมูลมาใหม่พ่อชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่อำเภอนี้อำเภอนี้ทีนี้มันพี่ติดต่อใครไม่ได้แล้วไง
ครับ
แต่พี่ไม่รู้รายการเขาย้ายไปไหนแล้วด้วยไง
อือหือ
<laughs> ก็เลยว่าเอ้ยลองเข้าไปเพจอีจันดู
อืมอืมอ่ะโอเคพี่นุชเดี๋ยวยังไงเมย์ขอคุยกันก่อนว่าเคสของพี่นุชผ่านการพิจารณาไหมนะแล้วเดี๋ยวยังไงจะติดต่อไปอีกทีหนึ่งจ้ะ
เปิด จ้า จ้า จ้าขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้้